ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปโรงเรียนเสริมสวยที่เราเรียนอยู่นะคะ เวลาเราไปเรียนทีเราต้องเอากระเป๋าลากไปด้วยนะ ก็ในกระเป๋าลากเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกหัวหุ่นที่ไว้แบบเรียน อุปกรณ์แว็กซ์ อุปกรณ์นวดหน้า อุปกรณ์ขนตา อุปกรณ์เมคอัพต่างๆ ตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว เพราะกำลังจะไปสาย โอเค เราไปดูกันว่าโรงเรียนเสริมสวยที่อเมริกาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนจะไปสนามบินเลยอะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะไปโรงเรียน มีคุณเจขับรถให้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเรียนโรงเรียนเสริมสวยที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง หลักๆเลยก็คือเราต้องมี license เพื่อเอาไปทำงานนะคะ license ก็คือเหมือนใบประกอบอาชีพประมาณนั้นนะคะ โรงเรียนเสริมสวยในอเมริกาเนี่ยก็จะมีคอร์สแตกต่างกันออกไป ถ้าสมมุติว่าเราอยากเรียนแบบครบวงจรเลยนะคะ ก็จะเป็น cosmetology เพราะว่าเขาก็จะสอนพวกสอนทำผมสอน skincare สอน makeup สอนเล็บ อะไรประมาณนี้Cosmetology ก็จะต้องเรียน 1,500 ชั่วโมงนะคะ หลังจาก 1,500 ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ต้องไปสอบเพื่อเอา license ของเราที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็คือคอร์ส aesthetic นะคะ ก็คือที่เน้นไปพวก skincare พวก facial นวดหน้าต่างๆ แล้วก็แว็กซ์แล้วก็ makeup ขนตาอะไรประมาณนี้ คอร์สเราตอนนี้ที่เรียนอยู่ก็จะต้องเรียนให้ครบ 600 ชั่วโมง หลังจาก 600 ชั่วโมงก็ต้องไปสอบ license เหมือนกันนะคะ อีกคอร์สหนึ่งที่มีให้เลือกที่อเมริกาเนี่ยก็คือคอร์ส manicure ก็คือเกี่ยวกับพวกทำเล็บ ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนคอร์สทำเล็บไปแล้วได้ license มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเรียนเล็บกับขนตามาจากที่ไทยต้องมาเรียนต่อที่นี่แล้วเพื่อเอา license นะคะ เพื่อไปสมัครงานต่อเนาะมี cosmetology ใช่ไหมแล้วก็มี aesthetic แล้วก็มี manicure คอร์สทำเล็บเนี่ยก็จะ 400 ชั่วโมง แล้วก็จะมีคอร์ส barber อีกหนึ่งคอร์สที่เป็นคอร์สเกี่ยวกับการตัดผมชาย เราไม่แน่ใจชั่วโมงเหมือนกันน่าจะประมาณ 1,000 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยเราคิดว่าแบบมันเป็นทางเลือกที่ดีต่อการหาเงินในอเมริกาเหมือนกัน เพราะว่ามันทำเงินได้เยอะแล้วคนที่นี่เขาก็ชอบแบบชอบทำเล็บชอบทำขนตานวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางรัฐเนี่ยอาจจะมีการ ชั่วโมงแตกต่างกันไป แล้วก็การสอบ license อาจจะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐ california san francisco Bay Area เนี่ยโรงเรียนมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลย ของโรงเรียนเราที่เราไปเรียนเนี่ยคือเป็นโรงเรียนเอกชน หมายถึงว่าเป็นโรงเรียนเสริมส วยโดยเฉพาะไม่ได้เป็นโรงเรียนแบบสอนภาษาหรือว่า college อะไรอย่างนี้ ตอนแรกเราจะไปเรียน college เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันเรียนเป็นเทอมแล้วเรารู้สึกว่ามันนานไปสำหรับเราเราต้องเรียนทั้งหมด 3 เทอมอ่ะ600 ชั่วโมงเรียน 3 เทอมคือแบบนานมาก ปีหนึ่งปีกว่าเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ ถ้าเราไปเรียนโรงเรียนเอกชน แล้วก็จ่ายเพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เร็วขึ้นแล้วเราก็หางานได้เร็วขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ชั่วโมงเรียนเราใกล้จะครบแล้วเราอาจจะได้สมัครสอบเร็วๆนี้ โอเค ตอนนี้เราก็จะถึงโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูว่าข้างในโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปหาอะไรกิน
กลับบ้านกันเถอะ ยมมากเลยวันนี้
ฮัลโหล ตอนนี้ก็กำลังจะไปโรงเรียนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะไปเดินช้อปปิ้งที่มอลล์ซะหน่อย เฮ้ๆ ถึงแล้วนะคะ Cosmetic San Jose ค่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ เพิ่งเลิกเรียนแล้วก็บึ่งมาที่ มอเลยเพราะว่าหิวข้าวมาก เพิ่งจะได้กินข้าวเช้าตอน 3 โมงครึ่ง กินเลกกิ้งไปเพราะว่าเขาให้ใส่